สวัสดีค่ะ สวนผักพัตจังนะคะ มะระจีนในซุ้มนะคะ ปลูกในถุงดิน ยังออกเรื่อยๆนะคะ ลูกโตๆเลย ยังออกเรื่อยๆเลยเนี่ยก็ใช่นะคะ ยังออกเรื่อยๆเลย ผลดกดีใช้ได้เลยนะคะ ลูกยาวๆสวยๆเลย เห็นไหมคะ ลูกเยอะมาก ลูกเยอะมาก สนใจสั่งได้นะคะ กิโลละแปดร้อยเยนค่ะ ช่วงนี้ดกมาก มะระจีนค่ะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ลูกดกมาก ห้อยลงมาตุ้งเต่งตุ้งเต่ง ลูกเล็กๆก็ก็ทยอยออกตามเรื่อยๆนะคะ ลูกเล็กๆ ซุ้มมะระจีนค่ะ